น้อง
เฮ้ย
ลังเลอะไรอยู่หรอ
ผมไม่รู้ว่าจะสมัครเรียนที่นี่ดีไหม
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าโรงเรียนของเราอ่ะมีดีอะไรปะไปกัน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่นี่นี่ดู
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคือมาตรการป้องกันโควิดของโรงเรียนเรา โดยมีคุณครูอะมากำกับดูแลอยู่ด้วย
อ๋อ
หยุดหยุดคนนอกห้ามเข้ากรุณารอด้านนอกด้วยนะครับ
นี่เป็นมาตรการป้องกันความปลอดภัยของโรงเรียนเรานะ โดยมีรปภคอยดูแลเพื่อไม่ให้คนนอกอะเข้ามาได้ง่ายๆ
อ๋อครับ
นอกจากจะไม่ให้คนนอกเข้ามาได้ง่ายๆแล้วเนี่ย เด็กข้างในโรงเรียนของเราอ่ะก็ต้องขออนุญาตคุณครูก่อนออกจากโรงเรียนทุกครั้งนะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กในโรงเรียน
อ๋อครับผม
เฮ้ยน้องขอตังค์ให้พี่กินหนมหน่อยดิไม่มีเหรอ
ไม่มีครับพี่ โอ้ย
นี่ไง
โอ้ย
ไม่มีเหรออืมไหนมาค้นหน่อยสิ
โอ้ยพี่อย่าพี่
อืม
อย่าขอร้องพี่
ไหนอ๋อ
พี่
กระเป๋าตังค์อืม
อย่าไปเลยพี่
นี่ นี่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 
อืมอะไรเนี่ย
นู่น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 ตรงนู้น
เฮ้ย เฮ้ยไอ้น้องขึ้นมาก่อนไม่เป็นอะไรนะเดี๋ยวให้พี่ปัดก่อนนะอย่าไปบอกครูนะอืมเอาเอาไม่เป็นไรนะน้องชายพี่ไปละ
ครับ โอเค ขอบคุณครับพี่
ไม่เป็นไรจ้า บ๊ายบาย นี่นะก็เป็นอีกหนึ่งการป้องกันความปลอดภัยของโรงเรียนของเรา โดยมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามมุมอับ หรือว่าตามจุดต่างๆของโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นสวนหรือว่าตามถนนภายในโรงเรียน มา เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะว่าตามอาคารเรียนของเราเนี่ยก็มีกล้องวงจรปิดเหมือนกันปะ
อ๋อครับ
ลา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 ฮึบ เฮ้ย มองขวา มองซ้าย ไม่มีใคร หยิบสิคะ เฮ้ย อ้าวเฮ้ย เฮ้ย หายไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรออยู่นี่แป๊บนึงนะ
ครับ
น้องน้องเป็นอะไรหรอ
เรารองเท้าหายอะดิเราโดนแม่ดุแน่ๆเลย
อ๋อไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่อาจจะพาไปตามหาว่ารองเท้าอ่ะอยู่ไหนนะน้องนะ นี่นะห้องเนี้ยมีคุณครูที่คอยดูแลแล้วก็ช่วยเหลือนักเรียนอยู่เข้าไปเลย สู้ๆ
ครูคะรองเท้าหนูหายไปไหนก็ไม่รู้อะค่ะ
มาเดี๋ยวครูจะช่วยตามหา นี่ไงนักเรียนที่ขโมยรองเท้าเธอ นักเรียนอย่าทำแบบนี้อีกนะ
ค่ะค่ะ
การขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ค่ะ ห้องบริหารงานทั่วไปเนี่ยจะมีคุณครูอ่ะคอยอยู่ช่วยเหลือดูแลนักเรียนในยามที่นักเรียนเนี่ยเดือดร้อนหรือว่ามีปัญหาต่างๆแล้วก็มีกล้องวงจรปิดเนี่ยคอยเป็นหูเป็นตาให้ความปลอดภัยกับนักเรียนในโรงเรียนของเราอีกด้วย
ครับ อืม ครับผม
ทำไมเน็ตเล่นไม่ได้เลยวะ
น้องถ้าอยากจะใช้อินเทอร์เน็ตของโรงเรียนเราเนี่ยน้องก็สมัครเรียนเข้าที่นี่ก่อนนะเพราะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยจำกัดให้แค่นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนเท่านั้น
อ๋อครับครับครับอ๋อครับ
โรงเรียนของเราเนี่ยมีระบบการยืนยันตัวตนการใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยอย่างเป็นระบบเพื่อป้องกันการโจรกรรมทางโลกไซเบอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาสมัครเรียนเป็นนักเรียนของเราก่อนนะถึงจะใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ เป็นไงน้องตัดสินใจได้หรือยัง
ครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย หายไปไหนเนี่ย ไปดีกว่า